สวัสดีครับ ผม Mystery เป็น pro player แล้วก็เป็นสตรีมเมอร์จากเกม Legends of Runeterra ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Legends of Runeterra วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับดินแดนเดมาเซียกันครับ
Might of Damas. Stand a chance.
มาพูดคุยกันเรื่องประวัติความเป็นมาของเมืองนี้กันบ้างดีกว่าครับสำหรับเดมาเซียเนี่ยเป็นดินแดนอันทรงเกียรติแห่ง Runeterra เลยครับเป็นดินแดนที่ยึดมั่นในกฎหมายครับแล้วก็มีประวัติทางการทหารอันเกรียงไกรแต่ถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะมีกองทหารใหญ่โตแค่ไหนนะครับแต่ว่าในมหานครเดมาเซียเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่ต่อต้านและก็กดขี่นักเวทหรือผู้ใช้เวทมนต์มากๆเลยครับเรามาต่อกันที่จุดเด่นของเดมาเซียในเกม Legends of Runeterra กันดีกว่าครับ ก็ถ้าเรานึกภาพง่ายๆเดมาเซียก็จะเป็นอารมณ์ประมาณกองทหารเป็นนักรบที่แข็งแกร่งประมาณนั้นครับ เพราะว่า unit แต่ละตัวของเดมาเซียเนี่ยจะมีค่าพลังโจมตีและมีเลือดที่เยอะครับ มีความทนทานด้วยทุกอย่างค่อนข้างสมดุลครับ แล้วก็ยังเป็นหนึ่งใน region ที่เน้นการตั้งบอร์ด แล้วก็ยังมีใบ buff เสริมความแข็งแกร่งให้ unit ต่างๆอีกด้วยครับ แต่อย่างที่บอกไปในส่วนของประวัติครับว่าดินแดนเดมาเซียเนี่ยเป็นดินแดนที่ต่อต้านนักเวทครับก็ภายในเกมนี้ก็จะมีการ์ดที่เอามาต่อสู้กับการ์ดเวทมนต์โดยเฉพาะด้วยครับแต่ว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีพวกตระกูลชั้นสูงบางคนครับที่รับใช้ดินแดนแห่งนี้เนี่ยแต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับใช้เวทมนต์ได้นะยกตัวอย่างเช่นลักซึ่งเป็นน้องของกาเลนนั่นเองซึ่งลักก็คือคนนี้ครับผม แล้วก็สำหรับการมาถึงของ expansion ใหม่อย่าง Beyond the Bandlewood ครับ ในกลุ่มของเดมาเซียเนี่ยก็มีฮีโร่แนวหน้าผู้กล้าหาญอยู่คนหนึ่งจากเผ่ายอร์เดนซึ่งก็คือป๊อปปี้นั่นเองครับ โดยที่ป๊อปปี้เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนประเภทใหม่ประเภท multi-region ครับ เป็นเดมาเซียและแบนเดลซิตี้ครับ ความสามารถของป๊อปปี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาเพื่อเสริมจุดเด่นของเดมาเซียได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะ เพราะอย่างที่ผมบอกไปในก่อนหน้านี้ครับว่าเดมาเซียเนี่ยจะเน้นการเล่นแบบบอร์ดกว้างๆครับ มี unit เยอะๆ เน้นการ trade value กันครับ ความสามารถของป๊อปปี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม status ให้กับ unit ทุกตัวบนบอร์ดครับทุกครั้งที่ป๊อปปี้ได้โจมตี พูดง่ายๆก็ป๊อปปี้ก็จะอารมณ์ประมาณแบนเนอร์แมนนั่นเองครับ ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับการเล่นเดมาเซียโดยที่มีป๊อปปี้เข้ามาด้วยเนี่ยแล้วก็นอกจากนี้ครับการ์ดผู้ติดตามของป๊อปปี้เนี่ยยังมีส่วนเข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับ region นี้เป็นอย่างมากเลยครับเช่นยอร์เดนสมิธที่จะทำให้ unit ที่เราตีเนี่ยติด Quick Attack ครับหรือว่าจะเป็นยอร์เดนสควายที่มีความสามารถในการเลือกการ์ด buff พลังโจมตีหรือการ์ด buff พลังป้องกันนั่นเองครับ สำหรับการนำป๊อปปี้ไปเล่นกับ region ต่างๆเนี่ยผมจะขอแนะนำเป็นเล่นกับ Bandle City แล้วกันครับ เพราะว่าการมาของป๊อปปี้เนี่ยทำให้เดมาเซียเก่งในการ buff board แบบเยอะขึ้นมากๆเลยครับ เราไม่ต้องใช้การ์ดอย่างแบนเนอร์แมนอีกแล้วครับ แล้วก็เมื่อรวมกับความสามารถในการสร้างบอร์ดที่กว้างของแบนเดิลแล้วเนี่ยนอกจากนี้ยังมีการ์ดอย่างยอร์เดนสมิธครับที่สามารถทำให้ unit บนบอร์ดของเราติด Quick Attack เพื่อการ trade value ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็เราควรจะเล่นป๊อปปี้ในจังหวะที่มี unit บนบอร์ดพอสมควรเนาะประมาณ 2-3 ตัวครับกำลังดีเพราะยิ่งป๊อปปี้ได้สั่งโจมตีบ่อยๆเนี่ย unit ตัวอื่นบนบอร์ดของเราเนี่ยก็จะยิ่งได้ buff เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับที่สำคัญเนี่ยควรหาโอกาสใช้แรลลี่จากการ์ด Relentless Pursuit หรือว่าจะเป็น Golden Aegis เพื่อการ buff board และปิดเกมนอกจากนี้การแรลลี่เนี่ยยังช่วยให้ป๊อปปี้ up level ได้รวดเร็วมากขึ้นอีกด้วยครับ
No hero, huh? Guess I'll finish this one. Aw, is it over?
เอาละครับ เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า Demacia ใน expansion นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ หลักๆแล้วเนี่ย Demacia ใน expansion นี้เนี่ยยังคงการเล่นที่คล้ายๆเดิมครับ เป็นสไตล์เดิมก็คือเน้นการ buff board buff unit หรือว่าจะเป็นการแรลลี่เพื่อปิดเกมครับ แต่ว่าการมาของ Bandle City เนี่ยมันทำให้ Demacia มีป๊อปปี้เพิ่มเข้ามาที่สามารถ buff board ได้แรงมากขึ้นกว่าเดิมมากๆ แรงแบบแรงมากไปลองกันดูได้ครับ สามารถนำการ์ดป๊อปปี้หรือว่าพวก follower จาก expansion ใหม่เนี่ยไปลองใส่ใน deck Demacia กันดูได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น deck mid range หรือว่า deck aggro ครับ โดยที่ผมเนี่ยก็จะทิ้ง deck ที่น่าสนใจเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝากเพื่อนๆเนี่ยรอติดตามชมรายการ Legends of Runeterra ในภูมิภาคอื่นกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอรี่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ